สวัสดีครับทุกคนก็อยู่กับผมเช่นเคยแล้วซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสุ่มตู้ Stardust ตัวใหม่นะครับ นี่เลยเพิ่งอัปเดตใหม่แล้วผมก็จะแจกโค้ดด้วยนะบอกเลยว่าโค้ดได้500 Stardust อยากได้กันนะซี่ไม่แจกหรอกหยอกหยอกครับทุกคน ก็ ผมจะเริ่มสุ่มเลยนะดีว่าจะแบบได้ไหม มาดูกัน
เอ๊ะ7 นาที
โอเค มาครับทุกคน โอเคครับเกลือครับเกลือครับโอเคครับเกลือครับ
เรือตั้นถ้าลูฟี่มันนอนแสดงว่าเราได้หนึ่งตัวละ
เออ
ยัง เกลือเกลือเกลือมันเกลือ
เอ็งสุ่มโลกหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย
โลหนึ่งโลหนึ่งโลหนึ่ง
พีเชน
ไม่เป็นไรครับทุกคนตั้ง500 Stardust คงไม่เกลือหรอกนะต้องให้ตั้งมาสักตัวแหละมาดูกัน
เอาอยู่ มีคนเดินมาให้กล่องกูเฉยเลย
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย6 ดาวเลยอ่ะ โอ้
มาดูผมมาดูผม ผมท้องเฮ้ย
เฮ้ยของทองเฮ้ย
แต่มีโอกาสได้แบบ5 ดาวอะไรพวกนี้ เกลือเกลือ
จะเกลือหรือเปล่า
โอ้กัดนะครับคัดนะครับนี่ครับกัดไม่ใช่นะครับคนละตัวครับ
ไม่ตั้นถ้าผมทองอะถ้าได้ mythic เกินสองตัวแสดงว่าเราน่าจะแบบไม่มีโอกาสละ
มิติก
มึงเตะบอลจนขาดอ่ะ
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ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 ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ตั้นสุ่มต่อเลยตั้นเลยเขาอยากเห็นของอีโวมันเป็นยังไงวะ
อุ้ย ได้มาแล้วครับ
อีโวเป็นยังไงตั้นของอีโวเป็นยังไง
ของอีโวได้เดี๋ยวดูให้ โอ้
โอ้โคตรยากเลยเฮีย
ต้องใช้กิลกาเมสโอ้โหแต่ไม่เป็นไรหรอก
ให้กิวกาเมสเก่าซะด้วย
โอ้โห ท้อเลยว่ะ
ซึ่งถามว่ามีไหมคำตอบก็คือไม่
ไม่มี
มีวาเลนไทน์ raid ด้วยเหรอวะหรือมันมีนานแล้ว
อ่ะ เฮ้ยสุ่มต่อดีเฮ้ยสุ่มต่อดีเปล่าวะ
แกมีคาตาคุริไหมล่ะ
สุ่มต่อดีเปล่าวะ
แนะนำว่าเอาตัวที่มันติด meta
เปล่าเดี๋ยวสุ่มต่อ
แล้วแต่ Stardust แกไม่ใช่ Stardust เขา
คืออะไรอ่ะพี่บีวาเลนไทน์อีเวนต์คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยแล้วมาอีกไอ้ตัง
เฮ้ยต่อว่ะ
ผมทองไหมผมทองไหม ทองไหมเฮ้ยทองเฮ้ย
โอ้ย โอ้
เฮ้ยปัง ใช่มันมีโอกาสไม่ได้มีโอกาสไม่ได้นี่ไงเนี่ยได้ตัวนี้มา
มาแล้วตัวดับฝันตัวแรก
ดับฝันละเนี่ยโอเคเรียบร้อยไม่ได้ละไม่ได้แล้วไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้ละจบละหมดละ ยังมีฟรียังมีฟรียังมีฟรีของฟรีน่าจะเกลือ
โอเคมีพีนะ
ของฟรีเกลือแน่นอนของฟรีเกลือแน่นอนของฟรีเกลือแน่นอนรับรอง
กูลาปิก้าต้อง
เอ้ยผมไม่ทอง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 สคริปต์แม่งเลยเนี่ย เกลือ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 เฮ้ยอย่ามอนใจเย็นนะพี่มอน
ย่าทำปอเปี๊ยะเหรอ
โอเค เรียบร้อยอย่างไงเราก็ได้
เขาจะ อ่าฮะค่าจ้าง10 บาท
โอเค ฮะ
หยุดอัดตอนไหนวะ
ยังก็โอเคครับนะของอีโมก็ให้ดูใหม่แล้วกันนะครับ ก็นี่เลยครับ เดี๋ยวผมแจกโค้ดด้วยนะ500ตอนนั้นเอาไปสุ่มกันได้นะครับ ใครได้อะไรก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ โอเคครับส่วนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมไปแล้วครับ บ๊ายบายตุ้มมัว